สวัสดีครับผม Airria ยี่สิบสี่ Channel ครับก็กลับมากันแล้วสำหรับการรีวิวการได้เป็นของเล่นของเจ๋งอีกเช่นเคยกันนะครับผมไม่ได้ทำคลิปนานพูดลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปงานนานเลยครับเพราะว่าติดงานทางงานส่วนตัวนะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิป YouTube เท่าไหร่แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนนะยังทำอยู่เหมือนเดิมนะแต่ถ้ามีเวลาก็จะทำนะถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะไม่ได้ทำนะครับผมก็ขอประทานอภัยด้วยนะอ่ะก็เป็นไงกันบ้างครับสุขภาพทุกคนตอนนี้เป็นไงกันบ้างครับฝนตกแดดออกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ทุกคนก็รักษาตัวรักษาทุกอย่างที่เกี่ยวกับไข้ป่วยพยายามอย่าเป็นไข้เพราะว่าจะทำให้ชีวิตเราไม่สนุกกับการใช้ชีวิตนะครับผมพยายามอย่าป่วยนะครับผมอ่ะโอเควันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้ผมจะรีวิวกันดั้มจากงาน SD Ex-Standard นะครับผมก็ตัวนี้ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะที่เป็นกระแสไวรัลอยู่ช่วงเลยสำหรับกันดั้มตัวนี้นะครับผมอ่ะโอเคก่อนจะไปดูว่าจะเป็นตัวอะไรนะก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมมาโอเควันนี้ที่ผมจะรีวิวจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับนี่เป็น Gundam Aerial นะครับเป็นเวอร์ชัน SD Ex-Standard นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชันตัวเล็กนะเพราะผมเคยรีวิวแบบกันดั้ม High Grade ไปแล้วนะครับผมตอนนี้มันออกร่างใหม่ไปแล้ว High Grade ออกร่างใหม่จนตอนนี้ออกร่างสุดท้ายไปแล้วจนซีรีส์จบไปแล้วผมเพิ่งมารีวิว SD EX นะครับผมอ่ะก็ไม่บ้าก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะครับผมโอเคเพื่อการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าผมว่าตัวนี้ในกล่องมันจะมีอะไรกันบ้างครับผมไปโอเคมาเรามาดูจากหน้ากล่องกันเลยก็จะเป็นเจ้าตัว Aerial นะครับเป็นเวอร์ชัน Animation นะครับเป็น ทรี ดี นะครับไม่ได้เป็นตัวที่ต่อเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ถ้าเป็น SD EX นี่ต้องทำสีเองนะครับผมด้วยรหัสชื่อเขาก็คือ เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง หก Gundam Aerial นั่นเองนะเป็นงาน SD Gundam EX Standard นั่นเองนะครับก็คือเป็นเอ่อเวอร์ชัน SD เวอร์ชันปกตินะครับ Standard เลยไม่มีอะไรมากมายครับหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูข้างกล่องกันดีกว่าข้างกล่องเขาจะเป็นตัว action ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเขาทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราไม่ได้ได้แบบนี้แน่นอนครับเราต้องทำสีเองนะครับก็สามารถไปเล่นกับ high grade ได้เหมือนเดิมนะครับข้างบนกล่องก็ไม่เป็นไรนี่จะเป็นลำดับที่สิบเก้านะครับผมใช่เนาะเออลำดับที่สิบเก้าโอ้โหออกมาเยอะแล้วผมจำไม่ได้แล้วโอเคนี่จะเป็นด้านหลังด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นตัวด้านหน้าด้านหลังของเจ้า Aerial นะครับนี่นะครับเป็นงาน SD EX ทำสีสวยแต่เราไม่ได้มีแบบนี้นะครับผมอ่ะโอเคเรามาดูในกล่องดีกว่านะผมไปโอเคก็จะมีทั้งหมด หนึ่งถุงนะครับแล้วก็สองถุงเท่านั้นเองนะครับสำหรับงาน EX Standard นะครับผมอ่ะเรามาดูคู่มือไปประกอบกันดีกว่านะครับคู่มือประกอบก็จะเป็นเจ้าตัว Aerial เลยนะฮะก็จะเป็นงานเอ้ยก็จะเป็นชื่อเอ่อ Gundam Aerial SD Ex-Standard นะครับผม โดยในแผงโดยในถุงก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แผงนะครับรวมสติ๊กเกอร์อีกหนึ่งชุดนะครับอีกหนึ่งแผ่นเอออีกหนึ่งแผ่นอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็องค์ประกอบก็ไม่น่ายากอะไรสำหรับถ้าใครที่เคยต่อ SD มาแล้วหรือใครอยากจะเริ่มต้นเล่นก็เล่นงานตัวนี้ได้เลยต่อไม่ยากต่อง่ายมากนะครับประมาณนี้อ่ะก็ไม่มีอะไรเนาะอันนี้ข้างหลังก็จะเป็นท่า action ต่างๆของเขานะครับสำหรับเจ้าน้อง Aerial ของเรานั่นเองนะครับก็จะมี shield นะครับ beam rifle beam saber มาให้นะครับผมแต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องไปทำสีเองนะ beam saber ต้องทำสีเองอ่ะโอเคเพื่อเป็นการเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมว่าแผงมันจะมีอะไรกันบ้างครับโอเคมาเรามาต้นต้นกันที่แผง A นะแผง A ก็จะเป็นชิ้นส่วนของโล่นะครับอันนี้จะเป็นชิ้นส่วนของอ่าช่วงลำช่วงบนลำตัวแล้วเราจะบอกว่าตัวนี้เป็น part ใสนะครับโอ้โห SD Ex-Standard ผมไม่เคยผมจำไม่ได้ว่า มันจะมี part ใสในตัว SD Gundam ด้วยนะครับนี่นะครับมี part ใสมาให้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นส่วนหน้าอกแน่นอนครับสีดำแบบนี้นะส่วนที่เป็นพลังงานของเขานะครับอันนี้จะเป็นสีแดงนะฮะสีแดงจะเป็นอันนี้จะเป็นส่วนใบหน้าอันนี้จะเป็นส่วนเท้าด้านหน้านะครับต่อไป เอ สอง ครับ เอ สอง ก็จะเป็นชิ้นส่วนสีน้ำเงินนะครับจะเป็นช่วงเกราะอกนะครับแล้วก็ช่วงเกราะด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับสีขาวนี่จะเป็น beam saber นะ beam saber ต้องทำสีเองนะครับไม่มีทำสีมาให้อันนี้จะเป็นช่วงเท้าช่วงแขนอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับแผง เอ สอง ต่อไปแผง B ครับ B ก็จะเป็นเอ่อเป็น beam rifle นะครับแล้วก็จะมีมือมาให้ทั้งหมดหนึ่งคู่นะครับแล้วก็นี่จะเป็นที่จับโล่แน่นอนนะอันนี้จะเป็นจอยน่าจะเป็นจอยส่วนขานะครับประมาณนี้ต่อไปแผง พี ซี ก็ไม่มีนะครับ พี ซี ก็จะเป็นจอยปกติเลยนะครับมาให้อ่าแผง พี ซี ประมาณนี้โอเคต่อไปนี่นะครับสติกเกอร์ของเราครับสติกเกอร์จะบอกว่างาน Aerial ตัวนี้สติกเกอร์เยอะมากนะครับผมติดกันนิ้วละระวิงเลยนะครับผมก็จะมีให้เลือกทั้งหมดตาเขียวกับตาแดงครับเลือกได้เลยว่าจะใช้โหมดไหนได้เลยนะครับแต่ส่วนมากผมก็ใช้ตาเขียวแหละนะครับประมาณนี้ก็จะมีสามแผงทั้งหมดนะครับเอ้ยสี่แผงนะครับแผง พี ซี ด้วยนะครับมีทั้งหมดสี่แผงอ่าแล้วก็สติกเกอร์ก็ครบตามจำนวนที่เขาให้มาในกล่องเลยนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมว่าตัวนี้ต่อออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างผมไปเอาละครับนี่ก็สอนเสร็จเป็นเทียบเราสำหรับเจ้า Gundam Aerial จากกัน SD Ex-Standard นั่นเองนะครับผมจะบอกว่าตัวนี้สวยมากเลยนะจะบอกสติกเกอร์ตัวนี้ detail รายละเอียดสติกเกอร์เยอะมากถ้าใครจะติดสติกเกอร์ต้องเล็ง detail ดีๆต้องต้องเล็งดีๆเพราะ detail มันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้สติกเกอร์เยอะจริงๆโดยที่ที่เขาแถมให้ก็จะมีเอ่อเป็นโล่ดาบนะครับแล้วก็ปืนนะครับแล้วก็ตัวหุ่นจะเป็นประมาณนี้อ่ะเรามาดูรายละเอียดของปืนก่อนแล้วกันนะครับรายละเอียดของปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ beam rifle อ่าจะเป็นประมาณนี้ก็ detail ก็ให้มาในระดับหนึ่งนะครับใครจะทำสีทำอะไรเพิ่มก็จัดไปเลยนะครับนี่จะไปจะเป็นโล่ครับโล่เขาจะเป็นสติกเกอร์นี่สติกเกอร์หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่สามารถถอดออกได้นะฮะตัวนี้ถอดออกได้ไปติดตรงช่วงเอ่อหน้าอกเออช่วงหัวไหล่ของตัว Aerial นะครับถอดได้แต่ขี้เกียจถอดแล้วกันมันถอดได้นะดูในคู่มือมันถอดได้นะครับตัวนี้ก็ถอดได้ไปติดกับตรงหัวไหล่ตัวหุ่นได้นะครับนี่ก็เป็นตัวโล่นะครับ beam saber ไม่มีอะไรเป็นชิ้นสีขาวล้วนๆเลยนะครับอ่ะโอเคเรามาดูตัวหุ่น Aerial กันดีกว่าครับส่วน Aerial detail ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่จะเป็นด้านหน้านะครับด้านข้างนะครับนี่จะเป็นด้านหลังนะครับอีกด้านหนึ่งโอเคตัวนี้สติกเกอร์ทั้งทุกทั้งตัวเลยนะครับตามสไตล์ Ex-Standard ก็จะเป็นลูกตาตรงหูนี้นะครับแล้วก็ตรงหน้าผากสติกเกอร์ครับแล้วตรงช่วงอกก็เป็นสติกเกอร์นะครับตรงช่วงขาก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนี่สติกเกอร์หมดเลยนี่โดยเฉพาะสีเหลืองเนี่ยสติกเกอร์ detail ค่อนข้างที่จะเขาแยกชิ้นมาครับเราต้องติดดีๆนะครับโดยเฉพาะอันนี้เขาจะแยกมาเลยนะฮะนี่สีเหลืองอันนี้เขาจะแยกกันมานะครับตอนติดก็ดูดีๆนะครับหัวไหล่ก็เหมือนกันครับด้านหลังนี่ก็มีครับนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงช่วงที่จับก้านก้านดาบ beam saber นะครับนี่ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะครับข้างหลังตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์หมดเลยนี่ก็สติกเกอร์นะครับของข้อมือนี่ก็สติกเกอร์สติกเกอร์เกือบทั้งตัวนะครับอ่ะโอเคเรามาดูจุดขยับดีกว่าเริ่มต้นที่หัวหัวหมุนได้รอบทิศครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วตามสไตล์ Ex-Standard เพราะว่าหัวมันใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรมาบดบังนับแขนกลางได้ประมาณนี้อ่ะพับได้ขนาดนี้ปึ๊บพับได้ครึ่งหนึ่งนะครับพับได้ประมาณนี้สำหรับแขนอ่ะฝั่งนี้ก็พอกันครับ ปึ๊บอ่าประมาณนี้ ต่อไปช่วงเอวเอวหมุนได้ไม่หมดนะครับหมุนได้เพราะติดตรงช่วงนี้ช่วงสีขาวๆตรงนี้นะครับผมมันจะติด อ่ะขา ขากลางได้นี่โอ้ร้อยแปดสิบองศาเลย นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากั้นกระโปรงเขาไม่ได้มากั้นอะไรขา เท้าเอ้ยเท้ากับขึ้นลงขึ้นลงยิงซ้ายยิงขวาได้หลุดแล้วนะครับผม ก็ขึ้นลงขึ้นลงได้ปกติไม่หลวมไม่แน่นจนเกินไปกำลังดี นะครับสำหรับตามสไตล์ Ex-Standard ลมแหละ นะครับผมจะบอกว่าตัวนี้ก็ดีในตามสไตล์มาตรฐานของ SD Ex-Standard นะครับทางทาง Gundam SD ตัวนี้จะบอกว่า detail สวยเลยนะครับต่อไม่ยากนะครับแต่ยากคือการติดสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์มันค่อนข้างที่จะมี detail เยอะแล้วตอนสติกเกอร์ติดตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นชิ้นใสผมผิดพลาดไปแล้วผมเผลอจะแกะออกก็แกะไม่ได้ก็เลยเผลอติดทับไปเลยนะครับพอดีผมจิตติดชิ้นส่วนใสเข้าไปแล้วติดกับขาชิ้นนี้แต่ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ก็เลยเออด้นสดเอานะครับเวลาติดสติกเกอร์หรืออะไรถ้าซื้อตัวนี้มาต่อก็ดูดีๆแล้วกันนะครับพยายามอ่านให้ละเอียดก่อนก่อนที่จะติดมันนะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะ detail เยอะสติกเกอร์เยอะมากนะครับสติกเกอร์เยอะจริงๆตัวนี้สติกเกอร์เยอะทั้งตัวก็ตามสไตล์ Ex-Standard นะครับที่ผมเคยต่อมาสติกเกอร์เยอะอยู่แล้วนะครับโดย detail โดยรวมตัวนี้ก็ Aerial ครับสวยดีนะครับตัวที่ได้รับความนิยมจริงๆถือว่าได้รับความนิยมในระดับหนึ่งคือสวยมากนะครับตัว detail สวยมากแต่ก็มีจุดบางจุดที่แบบว่าเอ่อสติกเกอร์เนี่ยแหละที่ยังติดเพราะว่าสติกเกอร์บางจุดมันติดยากเกินไปถ้าพวกแบบน้องๆหนูที่อยากจะเริ่มเล่นก็ค่อนข้างก็ควรจะระวังนิดนึงควรจะถามปรึกษาคนที่ต่อเป็นหรือปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะไปช่วยกันต่อนะครับแต่โดยรวมตัวนี้ถือว่าโอเคในราคาที่ผมซื้อมาตัวนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าตามร้านทั่วไปมันขายที่บางร้านก็ขายสามร้อยบางร้านก็ราคาขึ้นตามราคาที่มัน rate มาแต่ตอนนี้ราคาน่าจะลงแล้วครับเพราะว่าตัวซีรีส์มันได้จบไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวหุ่นก็หาซื้อได้ง่ายไม่เหมือนช่วงช่วงอะไรแรกช่วงอะไรแรกนะหาซื้อยากมากนะครับผมโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครชอบก็ไปหาซื้อกันนะครับตามร้านกันดั้มทั่วไปหรือร้านจัดตัวแทนจัดจำหน่ายขายกันดั้มทั่วไปเลยนะครับผมโอเคทั้งหมดของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งทุกครั้งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปแต่ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่อันนี้ต้องบอกไม่ได้จริงๆเพราะว่าติดงานที่บ้านเลยและน่าจะมีเวลาถ่ายคลิปแบบนี้ทีนะครับผมโอเคนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับทุกคนบ๊ายบายครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world?